สวัสดีครับ วันนี้พามาเบิงสูบน้ำว่านปุ๋ยหญ้าแพงโกลานะครับ งัวเขาก็ขังเลยเด้ครับงัวเขาก็ขัง แล้วเนี่ยครับ ขังไว้นี่แล้วครับบ่ได้ปล่อยลง หน้าแล้วครับเพราะว่าสิไถหุ่นหน้าว่านเขาแล้วนะครับนี่นะครับ วันนี้ก็มาว่าสูบน้ำ ใส่หญ้าแล้วก็สิว่านปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ สูบใส่แบบนี้เลยเด้ครับนี่ เต็มทั้งสี่เลยครับเนี่ย แปลงนี้ว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ ว่านไปแล้วเมื่อกี้นี่พอได้ทายเบิ่งเนาะมันจะมีตาน้ำอยู่หมองนี้ครับเนี่ยมันจะไหลลงไปขามไปแปลงหนึ่งนะครับ เห็ดประมาณนี้นะครับ พาเบิ่งนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศลามเอ่อ ขังงัวแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ซ้ายกับสิมาตัดหญ้าให้กินนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ครับ พูนครับปองน้ำลง น้ำลงแก่พุ่นนะครับ ไหลลงมาแปลงนี่วาดปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้านี่แล้วก็ไหลมาต่อตรงตาน้ำตรงนี้นะครับไหลต่อกันมาเรื่อยๆครับ สูบใส่ไว้แล้วก็ไหลต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็คาดว่าสิวานตั้งมาสี่แปลงนี่แหละครับปุ๋ย แต่ว่าน้ำมันก็ลงไปซาแน่นิดนึงครับเพราะว่ามันต้องไหลใส่ระยะเวลาการไหล นะครับ ใส่ระยะเวลาในการไหลงัวกับสิโดประมาณนี้นะครับล้อมบ่ค่อยอยู่มันใด นี่นะครับน้ำ ให้เต็มทั้งทีเลยนะครับนี่เกือบล้นแล้วครับนี่ ปล่อยให้ว่านปุ๋ย นะครับ ว่านปุ๋ยไปแล้วถังอ่าถังสีน้อยๆ หนึ่งนั่นแหละครับ ฟังพุ่นกับว่านเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ทันได้หดโดน รอเบิ่งก่อนครับ หญ้ากับพ่อตัดหลายแล้วครับเหลืออยู่ประมาณเป็นไรพุ่นแล้วครับสิตัดเนี่ยตัดให้งัวกิน เพราะว่าตรงนี้มันเกือบ ไรหนึ่งนะ วันนี้ก็มีภารกิจนี่แหละครับสูบน้ำแล้วก็ว่านปุ๋ยครับ อันนี้เขาตัดได้หลายมือแล้วนะครับตัดได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้งครับ แล้วน้ำใส่ตั้งแต่ที่แรกไปว่าแต่ที่ได้มาว่านปุ๋ยนะครับ ฝนมันตกมาเรื่อยๆลิ้นมาเรื่อยๆกับบ่ได้ว่านนะครับลืมแน่กันทีแน่ หลายอย่างเลยนะครับ งัวนะครับ เอาอย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศมือสูบน้ำใส่ แปลงหญ้านะครับ งัวนะครับ งัวหน่อยครับลูกแบบพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของเขานะครับนะครับ ลูกซูโม่นะครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของเขา ได้ซี่โตแล้วนะครับคอดอยู่ในคอกได้ซี่โตแล้วครับ นี่โตที่สาม ตัวที่สี่สงสัยนอนอยู่เฉยพุ่น เพราะฉะนั้นเห็น ลูกก็ห้องกินนมแม่แล้วนะครับแม่ แม่มันเป็นตัวนี้นะครับเบิ่งบรรยากาศนะ ถ้าเบิ่งบรรยากาศ นี่นะครับ อันนี้ลูกตัวที่สองนะครับเนี่ยตัวแม่นะครับ เป็นไงครับ ถือว่าให้ลูกดีครับ หนังดี หนังดีครับเดียนเครื่องครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองออกข้างกันสองมือนะครับวันที่สองวันที่สี่ นะครับอีกตัวหนึ่ง นอนอยู่ข้างล่าง เออโอ้ ว่าส้นดากนะครับ เอามาเบิ่งนะครับอย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวที่สามครับว่าจะออกวันที่สิบสอง ครับ นี่ตัวที่หนึ่งครับออกวันที่ สองเมษายนนี่นะครับ ลูกบุกซูโม่คือกันแล้วครับ ถือว่าให้ลูก โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ ผ่านการบ่สบายมาแล้วนะครับฉีดยา สองเข็มแก้ไขครับ กรอกยา ฆ่าเชื้อไปเนาะครับ เกือบสามมือสี่มือครับที่เขารักษากันอยู่ครับตัวที่สองก็หันกับฉี่ฉี่ไหลครับกรอกยาสามเทียครับฉี่ไหลเป็นอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ครับ ของเขาพูนตัวไกลๆ เบิ่งต่อนะครับบรรยากาศ เอาก็สิเฮ็ดไปจังซี่แหละครับสูบใส่ก็ อ่าเอาน้ำลงทีเดียวแล้วเลยครับเนี่ย ให้ค่อยให้มันไหลทยอยลงไปทางพุ่นนะครับไหลลงไปแปลงทางพุ่น ไหลแปลงลงไปทางหลังหมดเรื่อยๆเดี๋ยวสิหว่าน ปุ๋ยเบิดเลยครับซี่แปลงเนี่ย ค่อยทยอยหว่านปุ๋ยเอา พาไปเบิ่งแปลงนี้นะครับ เบิ่งตัวนี้ก็ ถือว่าให้ลูกโอเคครับออกซี่ตัวได้ลูกตัวแม่ตัวเดียวนะครับ อ่าเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับ ตัวผู้เจ็ดสิบห้าตัวแม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับลูกอีกตัวหนึ่งครับตัวที่สี่ครับตัวผู้นะครับ แม่เป็นสี มุมๆนะครับลูกก็เลยออกสีนี้นะครับเนี่ย เป็นไงครับ คันสีว่าแดงกะ คือสีบอแมนแดงดอกเพราะว่าแม่มัน เป็นดำๆเพื่อยังสีครับนั่นแม่มันครับมุมๆลูกก็สีสีออกคือแม่มันแหละครับ นี่บักผูเฮาเห็นนะข้างหลัง สามสิบเอ็ดเดือนครับ แปลงปลูกไม้ที่เขาสูบน้ำใส่มือก้อนเนี่ยนะครับบุกไว้แล้วนะครับเนี่ย เอามาเบิ่ง เกิดดีนะครับเกิดดี หัวแต่อาทิตย์เดียวนะครับเพิ่งได้อาทิตย์เดียว อาทิตย์ เดี๋ยวต่อไปก็สิ แห้งอีกก็สิสูบใส่อีกครับอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามไปแล้วครับเนี่ย อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามไป ถึงหอดอาทิตย์ที่สี่ก็สิหญ้าก็สิเริ่มแตกมาแล้วก็สิเริ่ม สูบน้ำหว่านปุ๋ยครับยูเรีย บางๆครับแบบนี้เนี่ย อ้อยนะครับยูเรียอ้อยบางๆ ให้มันตั้งโตเร็วๆนะครับ หญ้ามันตั้งโตเร็วๆเริ่มเขียวแล้วเด้อครับนี่สังเกตเบื้องนี้เห็นเริ่มเขียวแล้วเด้อครับนี่ ถือว่าติดดีนะครับ สูบน้ำใส่บ่เกินสองมือแห้งเบิดนะครับ แห้งแต่ก็ดินซุ่มอยู่นะครับ สำหรับผู้ใดปลูกไม้ก็พยายามปรับที่ให้ได้นะครับ อันจ้างเขาก็ ฝีมืออยู่หรอกครับผู้รับจ้างเพิ่นปรับให้ได้อยู่หรอกครับ ปรับให้เสมอเสมอเลยครับ ลงทุนทีเดียวแล้ว อันรุ่นแบบ บ่เสมอก็ยากครับยากยากอีหลี จนขี้คร้านเฮ็ดพุ่นแล้วครับเสียดายว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวพุ่นละ นี่ก็ขอเสนอแนะของเขาเนาะครับ เอา กิจวัตรประจำวันกับประมาณนี้เนาะครับเมื่อนี้สูบสูบไส้แล้วกับว่านปุ๋ย หมูที่สูบน้ำไส้แล้วก็ เบิดมองสูบไส้แล้วครับแบบที่นี่ เศร้าสูบไส้แล้วครับก็ล่อตัดหญ้าหมูยาวก็คือล่อตัด หญ้าหมูนี่ก็ล่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยสูบน้ำไส้อีก สิได้ส่วนสิว่านปุ๋ยบ่ว่านปุ๋ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าตรงเบิ้งหญ้าน้ำครับขันหญ้ายาวมันว่านบ่ลงครับมันค้าง นะครับ อันนี้คือ พูดคุยกันนะครับ ของเขาก็สิประมาณนี้แบบที่นี่เขา เขานาเฮ็ดนาแล้วเขาก็สิขังไว้นี่แหละครับเนี่ย บางทีพี่ชายก็สิเกี่ยวหญ้าให้กินครับมาใส่ห้างหญ้าไว้ มาใส่ห้างหญ้าคันมาใส่ห้างหญ้ากะ ถิ่มออกมาเลยครับเดี๋ยวงัวมันก็กินเองของมัน นี่นะครับ พื้นที่เขากับประมาณสามไร่นะครับที่เขาปล่อยให้มันยางเล็มอยู่นี่ที่เขาล้อมไปสามไร่นะครับ ผมจับ จี พี เอส เบิ่งแล้วมันก็จะไม่กินเฟี้ยงขาซะก่อนนะครับเนี่ย งัวก็สิกินเฟี้ยงจังซี่ก่อนนะครับ ก็จำเป็นเนาะครับอ่า ตอนนี้ก็ TMR เครื่อง TMR กับต้นกับลังกับพังด้วยนะครับ บ่ได้สับนะครับบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ผสม กินเฟี้ยงไปซะก่อน แม่นี่ก็ท้องแล้วเด้อครับเนี่ยต้องคุ้มฝูงนี่แหละครับมีว่าคุ้มฝูงก็ดีไปอย่างหนึ่งครับ ว่าหน่อยๆแน่ๆท้องเบิด บ่ต้องว่าต้อง สองปียี่สิบสี่เดือน ว่าจะขึ้นสิบแปดสิบเก้าเดือนท้องเบิดนี่ครับนี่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  ว่าอยู่นี่ก็สิรูปได้บายได้อยู่เนาะครับแต่ว่าแห่งสิพวกฉีดยาพวกนี้ยังสิสิยากแน่ครับนี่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 เป็นลูกในคอกเนาะครับตอนนี้เขามีงัวแม่เก่าโตนะครับ มีลูกหน่อยอยู่หาโตนะครับงัวแม่เขาให้ลูกหาโตแล้วปีนี้ เบิ้งปลายปีสิออกกี่จักโต แต่ว่าปีหน้านี่มีแท้ๆครับเก้าตัว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด นะครับปีหน้านี่มีแท้ๆนะครับ โอเคครับผมเบิ่งบรรยากาศนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ